สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 14 กันยายน คุณได้ 4 เหรียญ ส่วนเขาได้ 8 เหรียญนะคะ ไพ่4เหรียญดีนะคะ ถ้าเรื่องการงานการเงินก็คือมีความมั่นคง แล้วก็มีเงินเหลือเก็บด้วย เรื่องความสัมพันธ์ก็เห็นคุณค่าในตัวกันและกัน แล้วก็เห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้นะคะ แฟนคุณได้ 8 เหรียญ การงานดี การเงินก็ดีนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็มีเงินเหลือเก็บนะ พลังงานคล้ายกับคุณนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน เป็นคนที่จริงใจแล้วก็มีความรัก มีความเอาใจใส่คุณแบบสม่ำเสมอนะ attraction ก็หมายถึงคนสองคนที่มีความปรารถนาในตัวกันและกันนะคะไพ่ yes ก็คือการได้ลงเอยได้สมหวังสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยแน่ใจในตัวคนคุยอะไรแบบนี้คนที่เพิ่งคบหากันเนี่ยอยากจะบอกว่าคุณสองคนสามารถไปต่อกันได้ในระยะยาวนะคะ หน้าไพ่ดีนะ คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสที่ได้เจอกับความสัมพันธ์ที่สานต่อกันได้ในระยะยาวแล้ว ยังไงก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ